ตะเอีย <laughs> เลิบเลิบเลิบ เลิบเลิบจ้าเลิบเลิบกับ ไป สวยสวยสวย <laughs> พี่จุพินสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ เบิ่งดอกไม้เหี่ยว <laughs> ไหลสัก ยี่สิบนาที โอ้เจอก่อนมาขอบคุณหลายๆครับพี่ พี่จุพินสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม พี่ยุพินสวัสดีครับ กับพี่มดดำ กำลังกินข้าวเที่ยงนะคะ พี่ในยังกินน้อพี่ สาวหน่อยลูกสาวหละมาแล้ว งัวเจก็กอดมา สวัสดีครับลูกสาว คนสวยคนเก่ง เลิฟเลิฟจ้าพ่อเสือเลิฟเลิฟครับผม น้องบ่าวเสียน้องบ่าวเสีย <laughs> คนหลายครับพี่ ไม่บ่โดนดอก เอาจัก สิบนาทีก็ยี่สิบนาทีอย่างไรก็ลบนั่นแหละ พี่บ่ได้ขึ้นเด้อค่ะพี่บ่ได้ขึ้นเด้อค่ะ ได้ขึ้น สีสวยสีสวย พี่กรมสวัสดีครับผมเย็นวันศุกร์เวลาเก่าเย็นวันศุกร์เวลาเก่าอ๋อ เพราะว่าบ่เย็นเนาะ ไม่เห็นพี่ขึ้นนึกเที่ย เลิฟเลิฟ เลิฟเลิฟจ้า สวัสดีจ้าคนสำคัญมาจากกัน พี่มาดามพี่ยุพินสวัสดีครับผมจากคนสำคัญเลิฟเลิฟจ้าครับ สวัสดีภาขอบคุณหลายๆครับ ว่า จังมาสู่ ว่างจังมาโซเลกันเนาะ ว่างมาโซเลกัน หนาวบ่จ้าหนาวบ่ บ่ครับบ่หนาวมื้อนี้บ่หนาว จอดกินข้าวเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆครับพี่ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวจะลอยกันลงนั่นล่ะ สาวหน่อยเมลดี้สวัสดีครับผมสวัสดีกับลูกสาวจากกัน คนสำคัญแซ่บๆจ้าพี่ยุพินมาจากจากกันพี่มาดาม คุณพ่อนิพา สวัสดีครับว่าจากกันพี่ยุพินแล้วกัน สวัสดีจ้าปอคนสำคัญว่าจากกันสาวหน่อยพี่ยุพินดีจ้าพี่ยุพินว่าจากกัน สาวพ่อนิพา บ่ฝ่าลงบ่ฝ่าลง <laughs> จ๊ะเอมาแล้วคนสวย หัวใจกอดมา สวัสดีครับลูกสาว วัดไทยสาววัดไทย คนงาม หัวใจกอดมาจุ๊บจุ๊บคนสำคัญจุ๊บจุ๊บ <laughs> หลายเถอะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บไปเลยนะจุ๊บจุ๊บกับ สวัสดีจ้าพี่เสือ จากสาว ไทยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ <coughs> เรียนกันอยู่สามสองคนนอน จุบได้บ่ <laughs> จุบได้ อะไรเราจุบได้ เออก็จุบได้ มา มาเด้อกินข้าวเที่ยงค่ะกินข้าวเที่ยงเนี่ย นี่เดี๋ยวกินได้ยังกินเนาะพี่ได้ยังกินเนาะครับ สวัสดีจ้าไอ้คนสำคัญโอ้ใจกอดมาคนหลายๆครับ ย้านโดนปรับ <chuckles> ปรับดอกนั่น มันดังหัวจะกอดมากกับคนลาครับพี่ สาวคนที่ป้าก็หัวใจก็กอดมา <chuckles> เล่นให้น้อยอยู่นี่แหล้ว ลงบ่ซั้น เฮ็ดจั่งใดลงบ่ สิบนาที ต้มไก่บ้าน ต้มไก่บ้านว่าซั่นว่า กินแล้วแซ่บๆเนาะ บ่ทันลงบ่ทันลง <chuckles> ต่อต่อจ้าต่อจ้อจ้า <chuckles> งามงามดอกไม้นะ ดอกไม้เหี่ยว งามดอกไม้เหี่ยว ไทบ้านยอดห้วยสู้ๆสวัสดีครับผม เอ้ย พี่แววบ่ สวัสดีครับผม คนมีคนรักมักถ่ายดอกไม้อะนะ รักใส่อีก <chuckles> มันมีแนวถ่ายเนาะ อยู่ดังก็หัวก็ สวัสดีจ้ามาดามมาอยู่แล้วกันพี่แววหัวใจกอดมา แม่นติจ้าพี่พี่แววพี่แวว <chuckles> มีความรักติว่าดิแม่แม่นคักๆแม่นคักๆบ่ล่ะ <chuckles> แล้วพี่มาทายมาพี่ พี่แววสวัสดีครับผมจากกันคนสำคัญเด้อครับแม่นคักๆแม่นคักๆบ่แม่น <chuckles> แม่นติพี่เสือ <chuckles> เอ้ยเนาะ มือดี ดีครับ เอ่อเราเกิดก่อนเนาะ <chuckles> เฝ้าไว้เด้อ ทำกับข้าวทำกับข้าว ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับพี่ <chuckles> ขอบคุณจ้าพี่แววพี่แวว จากกันพี่มาดามเด้อครับขอบคุณหลายๆ เจ้าบ้านมีความรัก <chuckles> ว่าไป บอกมาบอกมา <chuckles> มีอยู่เรื่อง มีอยู่ <chuckles> มีอยู่ แต่ซ้ำ <chuckles> โอ้ใจปูมา <chuckles> มีความรักมาให้หยังมีหัวใจมาฝากหัว <chuckles> เออคันโอ้ยเนาะ <chuckles> เอ้ย ลาบงัวกินกับผักกะเดาเนาะพี่เนาะ หากว่าเธอต้องการจงเก็บรักษาไว้อะไรแบบ โอ้ อ๋อ สวัสดีอบต.เสือจากกัน พี่กิตนา สวัสดีครับผมสวัสดี สาวประไทยสาวประไทย จากกัน ทำจิตนาเด้อกับสวัสดีสาวประไทย พี่กิตนาสวัสดีจ้าจากกัน น้องสาวประไทยเด้อครับ เฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปัง สวยจน ต้องประหารบ่ <laughs> พี่กิตนาจ้าพี่กิตนาจ้าจากกันสาวไทย พี่จะเป็นของหัวใจ ประกอดมา คุณหลายกับสบาย ดียายอยู่พีนมาจากกัน จากคุณกิตนา ดีอยู่อี เป็นนี่ต้องใช้เฮงเฮงทุกบ้าน ทุกบ้านจ้า กระดาบสวัสดีสวัสดีครับจากจากพี่อ่อนพี่อ่อนสวัสดีครับผมสวัสดีมาดามคุ้มมากัน จากกันจำจิตนาแล้วก็ พี่อ่อนเลือดซิบเลือดซีไปสัก หัวใจ นั่นเนาะสวัสดีพี่ พี่ออนบิวตี้ว่าซั่นว่าดอกไม้สวยจังอันวางเลยเนาะบ่เลยเนาะ <laughs> ยังอันวางเลยเนาะเนาะครับสวัสดีครับผม พี่กิตนาพี่กิตนาจะว่าอยากกับพี่ออนแล้วก็ สวัสดีจ้าน้องออนคนงามคนงามว่าซั่นว่า อยากพี่มาดามคุณกิตนาว่าซั่นจากกันพี่ยุพิน กิตนาก็หัวใจไปลงบอกมา ขอบคุณหลายครับ ต้นกล้าสบายดีจังว่ามันคืออันคือต้นกล้าว่ะ ต้นต้นกล้า อันบ่ ต้นกล้าสวัสดีครับผม ต้นกล้าสบายดีมาดามครับมาดามมาจากกัน พี่อ่อนเด้อครับพี่ยุพินครับจากพี่อ่อน พี่น้องอ่อนดีจ้าน้องอ่อนจากกัน สาวไทย น้องอ่อนน้องอ่อนมาจากพี่ยุพินเด้อครับจิตนาก็หัวใจไปลองบอกมาขอบคุณหลายๆครับพี่อ่อนพี่สาวไทยพี่สาวไทยเลย แล้วจิตนาก็หัวใจพลังบอกมา พี่มาดามก็ให้ลูกหัวใจมา เมื่อเช้าพี่แวบไปหาอยู่ข่าวจาก พี่ยุพินว่าแม่น แม่นบ่ล่ะซื้อต้นกล้าบ่ล่ะบ่ว่าซั่น มีเวียนไปไสไปไสล่ะมีเวียนเราไปเดินเขา โอ้ใจก็ฝากมาขอบคุณหลายๆครับ จิตนาก็ โอ้ใจพลังบวกมา มาเบิ่งสวนดอกไม้จ้ามาเบิ่งสวนดอกไม้ว่าซั่นมาจากกัน มาดาม โอ้ใจฝากมา สาวไทยขอบคุณหลายๆครับ น้ำน้ำน้ำมา ขอบคุณหลายๆน้อยก็ลงแล้วล่ะ ยี่สิบละเหลืออยู่ เอายี่สิบห้าก็พอเนาะ หรือสิลงเลยซะ ลงเลยบ่ คนไม่พาก็โอ้ใจปูมาขอบคุณหลายๆ เอาจั่งซั้นล่ะครับบ๊ายบาย แดดหลายบ้านเลยมันลางเทื่อพิมพ์ผิดบ๊ายบายครับขอบคุณหลายๆครับ